ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีของปืนใหญ่เลยครับเมื่อจอร์จินโญ่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็อาจจะไม่ลงเล่นกับอาร์เซนอลอีกสักระยะเวลาหนึ่งกันเลยครับซึ่งส่งผลทำให้เกมที่อาร์เซนอลจะต้องเจอกันกับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีปัญหาทันทีเพราะว่าโทมัสปาเตโดนแบนนั่นเองครับนี่คือเรื่องราวของกันเนอร์ทอล์กประจำวันนี้ครับ Arsenal Siam เปิดรับพรีออเดอร์เสื้อเติร์ดคิดสีดำทองราคา 690 บาท สามารถสกรีนชื่อกับเบอร์ได้เลยครับรายได้หลังหักใช้จ่ายก็สมทบทุนโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่มที่จะเลี้ยงอาหารน้องๆประจำปีครับณโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Arsenal Siam ครับมิเกลต้าเองก็ไม่สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าตัวของจอร์จินโญ่ครับมิดฟิลด์ชาวอิตาลีนั้นยังคงมีอาการบาดเจ็บกันอยู่นะครับแล้วก็ส่งผลทำให้เขาจะไม่สามารถช่วยปืนใหญ่ได้ในสักระยะเวลาหนึ่งครับโดยขณะตอนนี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลเองนั้นกำลังโฟกัสในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับโดยรอบสี่สุดท้ายครับพวกเขาจะต้องเจอทีม PSG ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับโดยประเด็นก็คือว่าเกมนั้นเนี่ยนัดแรกที่ปืนใหญ่เล่นในบ้านนะครับก็จะไม่มีโทมัสปาเตที่ติดโทษใบเหลืองนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลชนะเรอัลมาดริดใน 2 เลกในสกอร์ 5-1 นั่นเองคำถามคือแล้วแบบนี้ครับอาร์เซนอลต้องทำยังไงครับซึ่งมันก็คงจะมีไม่กี่ choice ครับนั่นก็คือการเอาเดคเคนไรส์ขยับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็เอามิเกลเมโนเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 กองหน้าก็อาจจะกลายเป็นตัวของเลออนโดทรอสซาซึ่งลักษณะแบบนี้ครับอาร์เซนอลก็ได้ทดลองซ้อมทีมในเกมที่ปืนใหญ่นั้นเอาชนะอิปสวิชด้วยสกอร์ 4-0 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อีก choice หนึ่งก็เป็น choice ที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันครับหลังจากที่มิเกลเอต้าออกมาพูดถึงเจ้า ไมล์ ลิสเกลลี่เกี่ยวกับเรื่องของบทบาทในเล่นแดนกลางของเขานะครับว่าเขาเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์เบอร์ 8 มิดฟิลด์เบอร์ 6 หรือว่าเล่นตำแหน่งของเบอร์ 4 ก็ได้ทั้งหมดเลยซึ่งตรงจุดนี้นะครับเราก็ได้เห็นแล้วว่าในเกมที่ปืนใหญ่ถล่มม้าขาวด้วยสกอร์ 4-0 นั้นนะครับช่วงของครึ่งหลังนั้นเจ้าสเกลลี่ก็ถูกส่งลงมาเล่นแล้วก็ขยับขึ้นเล่นเป็นมิดฟิลด์อยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นการทดลองระบบวิธีการเล่นต่างๆเพื่อที่จะทำให้ ตัวของอาร์เซนอลครับสามารถปรับเปลี่ยนนะครับถ้าหากว่าปืนใหญ่จำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้ตัวเดคเคนไรส์เล่นเป็นเบอร์ 8 เรื่องของพละกำลังในการบุกทะลวงขึ้นไปสู่ข้างบนแล้วก็ใช้มิเกลเรโนในการยืนค้ำแดนหน้าทั้งเรื่องของลูกกลางอากาศเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับมิดฟิลด์เบอร์ 6 มิดฟิลด์ตัวรับก็อาจจะต้องกลายเป็นเจ้าไมล์ ลิสเกลลี่ซึ่งตำแหน่งนี้นะครับก็เป็นตำแหน่งดั้งเดิมของเขาตั้งแต่เติบโตมาจากชุดเยาวชนอยู่แล้วก่อนที่อายุ ในก่อนที่จะขึ้นมาในสู่อาร์เซนอลชุด U17 เนี่ยก็ถูกปรับเล่นเป็นแบ็กซ้าย invert นะครับแล้วก็ทำให้มีความหลากหลายในการเล่นนั่นเองนะครับถึงจุดนี้นะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยครับเพราะว่าเราได้เห็นวิธีการเล่นของเจ้าสเกลลี่แล้วว่าเป็นคนที่ช่างค่อนข้างกล้าเล่นนะครับมีพละกำลังที่ดีมีการเลี้ยงบอลไปข้างหน้าที่ดีมีเรื่องของการ tackle ที่น่าสนใจอาจจะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกันไปอยู่บ้างแล้วก็เป็นคนที่ครองบอลได้ดีอีกด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นนักเตะวัย 18 ปี นะครับแต่เชื่อว่าเขาจะรับบทบาทแดนกลางแบบที่ปาเตเล่นให้ได้นะครับแล้วก็อย่างที่ทราบแล้วว่าบทบาทสำคัญของ ปาเตเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแกนกลางในการเล่นของอาร์เซนอลแล้วก็จะให้ตัวของเดคเคนไรส์เป็นตัวขึ้นไปข้างบนนะครับขยับลงมาข้างล่างซึ่งถ้าเจ้าสเกลลี่นั้นมาแทนที่ของโทมัสปาเตแล้วก็พยายามจะยืนปักหลัก ให้ได้แบบปาเตนะครับเราก็จะเห็นวิธีการเล่นของเขาที่น่าจะฉายแววแล้วก็เติบโตกับการจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ ได้อีกยาวๆกันเลยด้วยนะครับผมซึ่งจุดนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มิเกลต้าก็มองแล้วว่าจะรับมือยังไงถ้าหากว่า ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับในเกมที่เจอกันกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเผลอๆครับถ้าหากว่าผลงานทำได้ดีฤดูกาลหน้าเขาอาจจะถูกผลักดันขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางก็เป็นไปได้ครับ